สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube P&P Channel คลิปนี้มีความเสียหายอันกว้างใหญ่ไพศาล ใหญ่โตมโหฬารของการแตกของเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อย มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ได้ชม ได้พิจารณา ขอรับรองว่ามีหลายภาพหลายรูปที่ท่านอาจจะบ่เคยเห็นอยู่บ่อนใดมาก่อน ไปเบิ่งภาพชัดๆนำกันว่าสิมีความเสียหายกว้างใหญ่ไพศาลมากน้อยขนาดใด อิหยังเป็นสาเหตุเป็นปัจจัยให้มันเกิดความเสียหายอันมหาศาลขนาดนี้ ให้เบิ่งให้เห็นกันชัดๆถึงความเสียหายของเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยแตก ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2561 พร้อมกันนั้นในคลิปนี้ทุกท่านก็จะได้ฮู้จักกับเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อย ว่ามีสเปคเป็นแนวใด ความจุของอ่างเท่าใด มันตั้งอยู่ในลักษณะภูมิประเทศแบบใด มันคือสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างหลวงหลายขนาดนี้ ทางการได้สอบสวนและก็ประกาศสาเหตุของเขื่อนแตกอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว เป็นแนวใด เฮาไปติดตามนำกัน เขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อย ตั้งอยู่เมืองสนามไช แขวงอัตตปือ แขวงอัตตปือ ทิศตะวันออกติดกับ สส เวียดนาม ทิศใต้ติดกับจังหวัดสตึงเตรง กัมปูเจีย ทิศตะวันตกติดกับแขวงจำปาสัก ส่วนทิศเหนือนั้นติดกับแขวงเซกอง อ่างเก็บน้ำของเขื่อนนั้นตั้งอยู่ที่เมืองปากซอง แขวงจำปาสัก เขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยห่างจากชายแดนช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีของประเทศไทย อยู่ที่ประมาณ 200 กิโล ระยะทาง 200 กิโลที่ว่านี้ ถ้าคุณเดินทางตามเส้นทางด่านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร เมืองปากเซ เมืองปากซอง แล้วก็เมืองสนามไช เขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าดังกล่าวตั้งอยู่ระหว่างเมืองปากซองกับเมืองสนามไช เมื่อเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยแตก ประเทศไทยเลยบ่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด ส่วนผู้ได้รับผลกระทบนั่นก็คือจังหวัดสตึงเตรงของกัมพูเจีย เพราะเส้นทางการไหลของน้ำนั้นมันไหลไปลงเซเปียน เซเปียนกะลงเซกอง เซกองกะไหลลงแม่ของ แม่ของกะไหลไปที่โตเลสาบที่อยู่ทางตอนเหนือของกัมพูเจีย โตเลสาบกะไหลผ่านกัมพูเจีย แล้วกะไปไหลลงทะเลที่ สส เวียดนาม อ่างเก็บน้ำของเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยนั้นตั้งอยู่ที่ภูมิประเทศที่เรียกว่าโบลาเวน เขตเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก ที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง 1,000 เมตร ความจุของอ่างนั้น 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ลักษณะเด่นลักษณะพิเศษของเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยนี่คือการรวมเอาน้ำสามสายมารวมกันเป็นสายเดียว เพื่อจะไปปั่นกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า สายที่ 1 นั่นคือเซเปียน สายที่ 2 คือเซน้ำน้อย ส่วนสายที่ 3 นั่นก็คือห้วยหมากจัน เขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยมีโรงผลิตกระแสไฟฟ้าห่างจากตัวเขื่อนประมาณ 1 กิโล เมื่อเขื่อนแตกก็บ่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด เขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยมีเขื่อนหลักเขื่อนใหญ่อยู่หนึ่งเขื่อน ส่วนเขื่อนย่อยซึ่งเป็นประตูปิดช่องเขานั้นมีจำนวนอีกห้าเขื่อน เขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยมีการเจาะอุโมงค์ลอดภูเขาเพื่อให้น้ำนั้นได้ตกลงไปหมุนกังหันผลิตกระแสไฟฟ้า ความสูงของอุโมงค์ผันน้ำนี้สูงถึง 650 เมตร ความสูง 650 เมตรของการตกของน้ำที่จะไปหมุนกังหันผลิตกระแสไฟฟ้านั้น ถือว่าเป็นความสูงที่สูงที่สุดในการผลิตกระแสไฟฟ้าในลาว และก็เป็นเขื่อนที่ประหยัดน้ำที่สุดในการผลิตกระแสไฟฟ้า เนื่องจากว่ามันตกจากที่สูงก็เลยได้พลังมหาศาลจากการตกของน้ำ น้ำที่ตกลงมาหมุนกังหันแล้วถูกระบายไปที่แม่น้ำเซกอง ด้านแขวงอัตตปือ เขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าเซเปียน-เซน้ำน้อย ตั้งอยู่ที่ราบสูงโบลาเวน ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง 1,000 เมตร อ่างเก็บน้ำของเขื่อนก็มีความจุถึง 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อเกิดเขื่อนแตกก็เลยเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างและก็รุนแรง หลักการง่ายๆก็คือน้ำตกจากที่สูง คิดเบิ่งว่ามันจะมีความเร็ว ความแรง มีมวลมหาศาลขนาดใด มันก็เลยเกิดพลังในการทำลายล้างบ้านเรือนประชาชนราบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียว ด้วยมวลน้ำมหาศาลตามเส้นทางการไหลของน้ำ อย่างสายน้ำเซเปียน มันได้กวาดเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าไปจนเรียบไปจนเกลี้ยง เฮ็ดให้หมู่บ้านทั้งหกที่อยู่ใต้เขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อย เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง เกิดความเสียหายอย่างรวดเร็ว เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง บางหลัง บางหมู่บ้าน หายวับไปกับตาในวินาทีนั้น น้ำมาถึงหมู่บ้านพวกเขาเวลา 3 ทุ่มพอดี บางครอบครัวกำลังนอนหลับฝันดี หมู่บ้านที่ประสบอุทกภัยครั้งนี้ห่างจากตัวเขื่อนประมาณ 5 กิโล ข้อยมีโอกาสได้ไปพบกับพวกเขา พวกเขาบอกว่าพวกเขาเป็นคนชนเผ่าที่อาศัยอยู่ตามชนบท ค่ำมาเขาบ่มีกิจกรรมอิหยัง เขาก็ต้องเลยรีบนอนเพื่อเตรียมร่างกายจะออกไปทำมาหากินในมื้ออื่นแต่เช้า อ่างเก็บน้ำตั้งอยู่บนที่ราบสูงโบลาเวนที่มีความสูง 1,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ถ้าท่านอนุมานบ่ออก ให้ท่านหลับตานึกภาพภูกระดึงในประเทศไทย ภูกระดึงนั้นสูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,200 เมตร อ่างเก็บน้ำเซเปียน-เซน้ำน้อยนี่ต่ำกว่าภูกระดึง 200 เมตร เมื่อน้ำมันโตนภูลงมา มันสิเหลือหยังล่ะ พวกที่อยู่ใต้เขื่อน ก็ลองหลับตานึกภาพเบิ่งก็แล้วกัน นอกจากนั้นนักวิชาการก็ให้ความเห็นว่าแม้นอ่างจะเก็บน้ำได้ถึง 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่การไหลออกของน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำนั้น อาจจะบ่ถึง 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเต็มความจุของอ่างก็ได้ มันอาจจะไหลออกมาแค่ครึ่งหนึ่ง 500 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ขนาดมันไหลออกมา 500 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็ยังสร้างความเสียหายได้มหาศาลขนาดนี้ ถ้ามันออกมาเป็นพันล้านลูกบาศก์เมตรล่ะ คิดแล้วก็สยอง เขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยนั้นเก็บน้ำ 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งเก็บน้ำได้ 900 ล้านลูกบาศก์เมตร ความจุของอ่างใกล้เคียงกันจะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น น้ำอาจจะบ่ได้ไหลออกมาทั้งหมด 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เนื่องจากว่าจุดที่แตก จุดที่มีปัญหานั้นคือเขื่อนย่อย ซึ่งเป็นเขื่อนปิดช่องเขาต่ำ มีทั้งเบิดอยู่ห้าเขื่อน เพื่อเสริมการเก็บน้ำของอ่างให้มันได้ปริมาณหลายขึ้น เขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยบ่อนนี้มีเขื่อนหลัก เขื่อนใหญ่อยู่หนึ่งเขื่อน ส่วนเขื่อนย่อยจุดที่แตกนั่นก็คือประตูปิดช่องเขาต่ำ ช่องดี โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นบทเรียนให้แก่ทุกฝ่าย บ่ว่าสิเป็นบริษัทผู้เป็นเจ้าของโครงการ บริษัทที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการ สถาบันการเงินที่ให้บริษัทรับเหมาก่อสร้างกู้มาลงทุน ประเทศผู้เป็นที่ตั้งของโครงการ แต่การแตกของเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยนี่บ่แม่นครั้งแรก ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปในปี 59 แล้วก็ปี 60 นั้น สปป.ลาว มีการแตกของเขื่อนปีละครั้ง สร้างความระทึกใจให้พ่อแม่อ้ายน้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มาแล้วก่อนหน้านี้ถึงสองครั้ง เมื่อวันที่ 16 กันยายน ปี 2559 เขื่อนเซกะหมาน 3 ที่ตั้งอยู่แขวงอัตตปือบ่อนนี้ ก็เคยแตกมาแล้วครั้งหนึ่ง เขื่อนเซกะหมาน 3 นั่นเป็นการลงทุนของนักลงทุนชาวเวียดนาม ร่วมกับนักลงทุนชาวลาว ปีต่อมาวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2560 เขื่อนน้ำอ้าวอยู่แขวงเชียงขวางก็ได้แตกอีกหนหนึ่ง ก่อนจะมาถึงคิวของเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยในวันที่ 23 กรกฎาคม ซึ่งเป็นเดือนเดียวกันในปี พ.ศ. 2561 เขื่อนน้ำอ้าวอยู่แขวงเชียงขวางเป็นนักลงทุนชาวลาว เป็นผู้สัมปทานกับรัฐบาล ซึ่งเกิดบทเรียนแล้วบทเรียนอีก ปัจจุบันเส้นทางจากเมืองปากซองแขวงจำปาสักไปยังตาดแซพะแซบองไลนั้น เดินทางด้วยความยากลำบากหลายเนื่องจากเป็นฤดูฝน เส้นทางเมืองปากซองไปยังตาดแซพะแซบองไลระยะทางประมาณ 65 กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง มีคลิปก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าได้อัปเดตลงแล้วในช่องยูทูบของข้าพเจ้าช่องนี้ ท่านที่สนใจสามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้ ถนนจากตาดแซพะแซบองไลไปยังแขวงอัตตปือนั้นระยะทางก็ประมาณ 65 หลักท่อกัน จากตาดแซพะแซบองไลไปยังเมืองสนามไชยนั้นก็ยังเป็นทางดินสลับกับลูกรัง คันฤดูฝนจั่งซี้กะดูบ่จืดเลยทีเดียว แต่ช่วงทางจากเมืองสนามไชยแขวงอัตตปือ ช่วงเมืองสนามไชยไปแขวงอัตตปือนั้นกำลังพัฒนาเป็นถนนลาดยางแล้วในตอนนี้ การก่อสร้างถนนลาดยางนั้นข้าพเจ้าได้อัปเดตลงไปในช่องแล้ว ท่านที่สนใจหรือท่านใดมีแผนว่าจะเดินทางไปยังแขวงอัตตปือ สามารถไปซอกเบิ่งคลิปย้อนหลังของข้าพเจ้าได้ เพื่อจะวางแผนการเดินทางบ่ให้ได้เสียเวลา บ่ให้ได้กินข้าวลิง อย่างที่บอกมาแล้วก่อนหน้านี้ว่ามวลน้ำมหาศาลที่เกิดจากการแตกของเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยนี้ ก็ไหลไปสร้างความเดือดร้อน ความเสียหายให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดสตึงเตร็ง กัมปูเจีย เนื่องจากว่ามีชายแดนติดกัน ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนก็ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบในโศกนาฏกรรมครั้งนี้ แต่ว่ามันเป็นแค่ความรับผิดชอบเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเทียบกับความเสียหายและกะการเปลี่ยนแปลงในชีวิตความเป็นอยู่ของเขาตลอดกาล โศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตของพ่อแม่อ้ายน้องคนชนเผ่าทั้งหกหมู่บ้าน เมืองสนามไชยแขวงอัตตปือ เขาเคยอยู่กับเซเปียน เคยอยู่กับเซน้ำน้อย เขาเคยหาสัตว์น้ำในเซเปียนเซน้ำน้อย เขาอยู่ใกล้ป่า เขาเคยหาของป่า เขามีรายได้จากการเฮ็ดสวน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาของป่า จับสัตว์น้ำ แต่ชีวิตเขาได้เปลี่ยนมาอยู่ชุมชนเมือง ซึ่งเป็นศูนย์อพยพถาวร ซึ่งทางการได้มาสร้างให้เป็นบ้านหลังใหม่ เป็นบ้านคอนกรีต มีผู้เฒ่าบางคนซึ่งเป็นคนชนเผ่าก็บ่สามารถปรับโตเข้ากับบ้านปูนหรือบ้านคอนกรีตได้ เพิ่นก็ได้พยายามไปหาไม้มาสร้างตูบอยู่ข้างๆเฮือนปูน ข้างๆเฮือนคอนกรีตที่ได้รับจัดสรรจากภาครัฐ หลังจากที่เขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่ทางการจัดสรรให้ ปัญหาในการดำรงชีวิต ปัญหาในการใช้ชีวิตก็เกิดขึ้นกับเขาอย่างมากมาย อย่างเช่นว่า เขาต้องอยู่ห่างที่ทำกินเดิมของเขา เขามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำกินในที่ทำกินเดิมที่อยู่ถิ่นฐานเดิมบ้านเขา สำหรับผู้ที่ได้รับผลจากการแตกของเขื่อนครั้งนี้ ข้าพเจ้านั่นได้ไปติดตามชีวิตของพวกเพิ่น ได้ไปเยี่ยมยามพวกเพิ่นถึงชุมชนใหม่บ้านหลังใหม่ ซึ่งได้เฮ็ดคลิปแยกไว้แล้ว ท่านที่มีความสนใจสามารถย้อนไปเบิ่งคลิปพวกนั้นได้ เดือนนี้ก็เป็นเดือนกรกฎาคม ซึ่งข้อยก็คิดว่าควรจะให้ทุกท่านได้ย้อนอดีต เพื่อเปลี่ยนบทเรียน มาเรียนรู้บทเรียนนำกัน เพื่อเตือนตน เพื่อวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคต กับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของมวลมนุษยชาติ ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดติดกันกับประเทศไทย หนึ่งในผู้ลงทุนในโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งบริษัทจากประเทศไทย ก็คือบริษัทราชบุรีโฮลดิ้งจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูกของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ข้อยพยายามจะสื่อสารกับท่านผู้ชมโดยการแปลคำเว้าของนักวิชาการมาเว้า มาถ่ายทอดให้พวกท่านได้ฟังง่ายขึ้นด้วยภาษาของข้อยนี่เอง ข้อยก็แปลไทยเป็นไทย โดยนักวิชาการไทยเพิ่นได้เล่า เพิ่นได้สื่อสารมา ข้อยก็สื่อสารต่อไปให้หมู่เจ้าฟัง ตามสำเนียงและก็สำนวนของข้อย เพื่อมันสิรับชมรับฟังเข้าใจง่ายขึ้นกว่าเก่า ส่วนการสอบสวนหาสาเหตุของเหตุของเขื่อนแตกครั้งนี้ รัฐบาลเพิ่นได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า การก่อสร้างเขื่อนเซเปียน-เซน้ำน้อยครั้งนี้ สาเหตุที่เขื่อนแตกนั่นคือการก่อสร้างที่บ่ได้มาตรฐาน ข้อยก็มั่นใจว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะมีคำถามต่อไปว่าบ่ได้มาตรฐานจั่งใด หม่องใดบ่ได้มาตรฐาน บ่ได้มาตรฐานเรื่องหยังแหน่ คงจะมีคำถามแนวนี้ในใจหลายคน แต่ว่าเมื่อทางการเพิ่นประกาศออกมาจั่งซั้นแล้วว่าบ่ได้มาตรฐานคำเดียว บ่มีคำอธิบายอื่น ก็เข้าใจเนาะ ก็แค่นั้นล่ะ ในส่วนตัวของข้อยก็พยายามเข้าใจเนาะ คำว่ามาตรฐานก็คือบ่มาตรฐานนั่นล่ะ มันเลยพังนะครับ สาเหตุหลักสาเหตุใหญ่ก็คือเกิดการยุบโตของเขื่อนเนาะ เขื่อนที่ว่านั่นก็คือเขื่อนย่อย เป็นเขื่อนย่อยปิดช่องเขาต่ำช่องดี หรือแซนเดิลดี เขื่อนย่อยปิดช่องเขาต่ำช่องดี มันเป็นหยังจั่งยุบโต มันเนื่องจากว่าช่วงนั้น ระยะนั้นมันมีฝนตกเฉียบพลันกะทันหันอย่างรุนแรงต่อเนื่องหลายมื้อ เฮ็ดให้มีน้ำเข้ามาเติมในอ่างเก็บน้ำอย่างหลวงหลาย เฮ็ดให้เขื่อนที่กำลังสร้างยังบ่เสร็จดี เสร็จไปเพียง 90% นะครับ เกิดการทรุดโต การทรุดตัวครั้งนี้ก็เกิดขึ้นที่เขื่อนย่อยปิดช่องเขาดีที่ว่านั่นเอง เมื่อทรุดตัวแล้วก็เกิดรอยร้าว พอเกิดรอยร้าวแล้วก็พังล่ะครับ สิเหลืออีหยัง เขื่อนได้มีกำหนดการที่จะเปิดเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าในต้นเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 แต่ว่าวันที่ 23 กรกฎาคม 2561 เขื่อนได้มาแตกสาก่อน ตลอดระยะเวลา 1 สัปดาห์หลังจากเขื่อนแตกได้มีฝนตกรุนแรงลงมาอีกอย่างต่อเนื่องเฉียบพลัน เฮ็ดให้การเข้าไปบรรเทาทุกข์ การไปกู้ชีพกู้ภัยนั้นกระทำด้วยความยากลำบากขึ้นมาอีกสองเท่า ซึ่งนั่นมันก็หมายถึงชีวิตของผู้คนที่ประสบอุทกภัย ที่รอความช่วยเหลืออยู่ตามหลังคา ตามเกาะ ตามต้นไม้ หลังจากที่เขื่อนแตกได้ 1 สัปดาห์นั้น มีฝนตกรุนแรงเฉียบพลันลงมาตลอดทั้ง 1 สัปดาห์ การเข้าไปบรรเทาทุกข์ การเข้าไปกู้ชีพกู้ภัยนั้น เข้าไปด้วยความยากลำบาก ผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ตามเกาะ ตามต้นไม้ ตามหลังคาเฮือน ก็รอคอยความช่วยเหลืออยู่ถึง 4-5 คืนบนหลังคา บนต้นไม้ แล้วก็บนเกาะบ้าง บางบ่อน หลายจุดรถบ่สามารถเข้าไปกู้ภัยได้ถึงจุดถึงหม่อง หลายจุดเมื่อเข้าไปแล้ว เข้าไปฮอดแล้ว เข้าไปถึงแล้ว ก็บ่สามารถย่างได้ เนื่องจากว่ามีขี้ตมสูงถึงเอว เส้นทางเมืองปากซองที่จะไปเมืองสนามไชยนั้น ซึ่งเป็นทางดินสลับลูกรังนั้น ก็บ่สามารถเดินทางไปได้ เนื่องจากว่าสะพานหลายจุดหลายแห่งได้ขาดได้พังลงไป เนื่องจากความรุนแรงของน้ำ สภาพภูมิประเทศตามเส้นทางจากเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก ไปยังเมืองสนามไชย แขวงอัตตปือนั้น สภาพภูมิประเทศเป็นภูเขา พอเป็นภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำ มีสายน้ำหลายสายไหลลงจากเขา เฮ็ดให้เกิดหลายๆ จุด หลายๆ แห่ง ต้องมีสะพานข้ามห้วย ข้ามแม่น้ำพวกนั้น หมู่บ้านที่กระจายอยู่ตามเส้นทาง แม้นจะบ่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนแตก แต่ก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง กู้ชีพกู้ภัยจากประเทศไทยที่เดินทางเข้าไป ใช้เส้นทางปากเซ ปากซอง ท่าแตง แขวงเซกอง และก็แขวงอัตตปือ ออกจากอัตตปือเดินทางไปยังเมืองสนามไชยระยะทาง 35 หลักอีกด้วยทางดินสลับลูกรัง หน้าฝนแบบนี้อย่าให้บรรยายเลยว่าความโหดร้ายของถนนหนทางนั้นสิขนาดใด ระยะทางนี้จากด่านชายแดนช่องเม็กของประเทศไทยไปถึงเมืองสนามไชยนั้นประมาณ 300 กิโล ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แง่มุมใดที่ข้าพเจ้ายังบ่เติมเต็ม ท่านสามารถเติมเต็มโดยการคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ด้วยข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ข้อมูลของพวกท่านอาจจะมีหลายกว่าข้อย จุดใดมุมใดแง่ใดที่ข้าพเจ้าบ่ได้ใส่มาในคลิปนี้ กับพวกท่านก็สามารถเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา ขอบคุณทุกท่านที่บ่กดข้ามโฆษณา ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องของข้อย สำหรับท่านใดที่กดซับสไครบ์แล้ว ขออนุญาตอำนวยอวยพรให้ท่านว่า นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เงินหมื่นหายไป เว้าเล่นเด้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในค่ำคืนนี้ ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี